ลายคนนะคะถามครูไอมาเยอะแยะมากมายว่าวันนี้ถ้ามีที่ดินที่อยู่บนตามป่าตามเขาอะไรแบบนี้จะเพิ่มมูลค่าที่ดินได้ยังไงกัน ลองมาฟังดูนะคะ วันนี้ถ้าหากท่านมีนะที่ดินที่อยู่ตามป่าตามเขา แนะนำว่าให้นะปลูกเขาเรียกว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ดังนั้นยกตัวอย่างเช่น ปลูกไม้สนนะไม้สน ไม้สัก ไม้ยางนา ยูคาลิปตัส อะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยว่า และต้นพยุงมันสามารถนะเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีมูลค่า บอกเลยเวลาขายเนี่ยบอกเลยว่าแพงกว่าที่ดินด้วยซ้ำนี่คือการเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินที่เรามีอยู่ตามป่าตามเขาได้อย่างดีทีเดียวและสร้างกำไรมหาศาลนะคะ นี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่นำมาฝากกัน วันนี้ทุกคนสามารถไปเพิ่มมูลค่าที่ดินได้นะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน หรือสาระน่ารู้ในเรื่องของอสังหา ติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะ จะมีสาระดีๆมาแบ่งปันในทุกๆวัน แล้วคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้น มาติดตามกันนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ